เฮ้ย เพื่อนเดินทับได้เลยนะ เดิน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  ดูสิ ไอ้พวกหน้าโง่ เจ้าพวก cameraman พวกแกฆ่าเพื่อนของข้าไปหลายคนแล้วนะ เพราะฉะนั้นพวกข้าจะฆ่าเจ้า เฮ้ย มันมาเยอะเกินไปแล้ว โอ้ย <laughs> ซอมบ์เซสกิบิดีดับดับลี เฮ้ยสกิบิดีดอมดอมดอม yes สกิบิดีดอม ดูสิ กลุ่มของพวกข้าจะได้เปรียบมาก ถ้าพวกเจ้าไม่มาขัดขวาง ตายซะ ยิงเลยสไตรเดอร์คาเมล่า ดูซิว่าพวกแกจะทำอะไรพวกข้าได้บ้าง โอ้โหย นี่ อู้อ้ว นี่